เพลินพุงวันนี้ผมจะมาทำกุ้งเทมปุระยักษ์เกล็ดมังกรบอกเลยครับว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนานๆที่จะได้เข้าครัวจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ไม่เคยกินกุ้งเทมปุระที่อร่อยขนาดนี้
เฮ้ย มาผมวันนี้เรามาเปิดครัวทำอาหารกันดีกว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร
กุ้งเทมปุระยักษ์เกล็ดมังกรนะผม
เฮ้ยเราไม่แข็งแรงเลยกุ้งเทมปุระยักษ์เกล็ดมังกร
แล้ว นี่ของจริง
เป็นยังไงโดยวัตถุดิบเรา
โอ้โห
easy มากมีกุ้งแล้วก็มีแป้งซึ่งบนโลกใบนี้อาจจะไม่มีใครเคยทำเอากุ้งแม่น้ำมาทำกุ้งเทมปุระเพราะว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ย
เออ
keyword point มันเนี่ย
ครับ
คือหัวมันจะมันเยอะๆใช่แต่ตัวมันอาจจะไม่ค่อยใหญ่แต่เราทะลึ่งเอามาใช้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อ่าที่มันเหลืองๆส้มๆอ่า <laughs> ครับ
และอีกอย่างหนึ่งครับผมแป้งทอดกรอบเป็นแป้งทอดกรอบตราทาสโกะนี่ซึ่งเขามีนวัตกรรมใหม่เป็นฟาวมันสำปะหลังซึ่งเขาบอกว่าจะทำให้กรอบและอร่อยยาวนานกว่าสี่สิบนาที
ครับผม ว้า
เป็นยังไง
ถ้าแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวที่ทอดทอดอะไรอย่างนี้ขายเนี่ย
อ่า ทอดไก่ขายทอดอะไรขายกรอบอะกรอบฟันแตกอะ
เออ นี่เขาไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะทุกคนนะเพราะไม่มีกลูเตนไม่มีผงชูรสเลยด้วย
อ่ะ คือเอาง่ายๆคือเกิดมาเพื่อคนรักของทอดโดยเฉพาะเลย
โอ้โหผมโคตรรักเลย
สำหรับแป้งทาสุโกะตัวนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
ครับ อ่ะเราเริ่มจากอะไรก่อนพี่ก๊อฟ
เราต้องตกแต่งกุ้งก่อนดีกว่าถ้าเราจะเอากุ้งมาทอดทั้งตัวเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากเพราะดูความกุ้งของเรา
เออ โหมันใหญ่นะ
คือมันใหญ่มากไซส์
กิโลนี่อันนี้
ไซส์สองถึงสามตัวโลคือทั้งหมดเนี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้า โลประมาณเกือบเกือบสองโลอ่ะ
อ่านี้ จากแม่น้ำอะไร
แม่น้ำแยงซีเกียงอะไรอ่ะมาเรามาตกแต่งกุ้งกันดีกว่า
ครับ
ซึ่งผมบอกเลยว่าเรามีโอกาสทำเนี่ยคือไม่มีโอกาสเสียเพราะกุ้งเรามีสามตัว
<laughs> ดรเซ็ก
คือยังไงเราก็ต้องทำให้ได้ซึ่งเราเก่งอยู่แล้วเราตัด
วิธีวิธีการทำสำหรับคนทำไม่เป็นเลยต้องทำยังไงก่อน
นี่ไงเราเอาพวกอื่นๆอ่ะของกุ้งอ่ะออกไปก่อน
อ่าเช่นขาคือ
เฮ้ย เราก็เด็ดหัวไปเลยดิเราไม่ได้ใช้
เอ้ยเอาจริงๆเหรอเราเรามีวิธีเด็ดไหมไม่ให้มันแตกอ่ะ
เออ นี่ไงดึงออกเลยดึงได้ดึงได้
จริงเหรอนี่นี่มันเลยนะพี่
เนี่ยเราไม่เอามันนี่เอามันไหม
อ่าไม่เอามัน
โอเคเราโหต้องแกะแกะเปลือกกุ้งซึ่ง
อืม
ใหญ่มากอุ้ยแกะได้แกะได้แกะได้สบายเลยนี่
มันร่วนนะ
กุ้งเราโหกุ้งเราสดอะเป็นไงโอ้ยใครมันสรรหาทำกุ้งเทมปุระยักษ์
แล้วบางคนนี่จะเผลอแกะหางไปด้วยนะ
อ่าไม่ได้เราต้องเหลือหางไว้นะ
ไม่ได้นะ เออเพราะเทมเทมปุระนี่กุ้งเทมปุระนี่ห้ามแกะหางนะ
อืมนี่ข้อสุดท้ายเราเอาข้อสุดท้ายเหลือไว้โอ้โหเชี่ยเบิ่มจริงว่ะ
อืม
เวลาเราเห็นกุ้งเทมปุระเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้เลยมันจะงอเว้ยเวลามันสุก
โอ
วิธีการทำคือเราจะเอากุ้งมานอนมันไว้แล้วก็ตัดเอ็นมันคือกุ้งมันจะมีเอ็นตรงเนี้ย
้ ครับ อ่าตัดยังไงพี่
อันนี้คือมึงเป็นผู้ช่วยกูหรืออะไรตัดงี้แบบตัดบ้างมันบ้างมัน
เอาเหรอ อ๋อนี่คือบ้าง
บ้าง บ้างมัน
เหมือนพวกปลาสลิดไหมพวกบ้างปลาสลิดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะให้มันให้มันนอนนอนได้แบบนอนได้เป็นท่านอนได้เต็มที่ไม่งอ
อาจจะไม่ใช่อะไร ใช่ และสิ่งสำคัญคืออย่างนี้ปุ๊บเรากดมันยืดมัน
อ่า
เวลามันจะได้เหมือนตรงๆเนี่ยกดมันจะเป็นดังกึบดังกึดอ่ะ
เออสมสมกับเป็นพวกเมนูญี่ปุ่นเลยนะแบบทำเหมือนแบบซูชินะ
ใช่ อ่ามันต้องมันต้องมีนิดนึงมันต้องมีนิดนึงเนี่ยมันจะตั้งตรงแล้วเห็นไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่ไม่นอนแล้ว
อ่าซึ่งเวลาพอลงไปในกระทะมันก็จะอย่างนี้เลย
ก็จะนอนเหมือนเดิมไม่สิหูดีตัวนี้ใหญ่มาก
พี่ดูเขามันดิ
ไม่ใช่เขาแบบหูหูใหญ่จริงๆอ่ะหู แขน
อ่ะเทียบเทียบหน้า
มันใหญ่กว่าหน้านี่ดูดิดูดิตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้น่าจะแบบประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดขีดอะตัวเนี้ยคือแทบจะโลแล้วอะดูกล้ามดูเลยมันดิดูความอ้วนของหัวมันดิดูมันดิดูมันกุ้งทุกคนมันกุ้งข้างใน
ซึ่งซึ่งอันนี้จะเอาไปทำอะไรหัว
เดี๋ยวมันกุ้งเดี๋ยวเราอาจจะเอาเข้าเตาอบไปก่อนระหว่างที่เราทำเนี้ยจะเอามันกุ้งมาราดเป็นแบบว่ากุ้งเทมปุระราดมันกุ้งเป็นไง
อ่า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  โอ้พี่
ตายตายบอกเลย
เยิ้มเยิ้ม
คอเลสเตอรอลขึ้นแน่นอนอ่ะไปจัดการกุ้งครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งดีกว่าวันนี้เราจะใช้ Tasuko รสกลมกล่อมจริงๆเขามีรส
ครับผม
spicy ด้วยแต่เราเอากลมกล่อมก่อนดีกว่าวันนี้นะครับผมเราก็แกะเลยชิวๆไป
อ่า ครับ อ่า
นี่หูย
โอ้ยโอเค
อ่ะลืมบอกไปแป้งเราใช้สามส่วน
อ่ะ
เราจะใช้แป้งที่ข้นๆผสมน้ำข้นๆเพื่อมาชุบกับกุ้งและอีกแป้งหนึ่งจะเป็นแป้งที่เราจะผสมน้ำให้มันไม่ข้นและไม่เหนียวเพื่อที่จะทำเป็นเกล็ดมังกรหรือเกล็ดเทมปุระส่วนอีกอันนึงจะเป็นผงที่เอาไว้เคลือบกับตัวกุ้งก่อน
ครับ อ่า อืม ครับ อ่า
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นข้นๆก่อน
ครับ
อ่านี่นะ
ใส่ไปเท่าไหร่ดีพี่ก๊อฟ
เออว่ะอัตราส่วนจริงผมผมบอกอัตราส่วนไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะกุ้งเรามันเบิ่มมากเลยตอนนี้เราต้องกะด้วยตัวเองแล้วเพราะเพราะว่าอันนี้อัตราส่วนอะยากมากเลยทุกคนอันนี้เป็นผงที่จะเอาไว้เคลือบกุ้ง
อืม อืม
เราก็มาคลุกๆกันให้ให้ให้พอและอันนี้จะเป็นตัวแบบว่าผสมน้ำเยอะหน่อยให้มันเป็นเกล็ดมังกรหรือว่าตัวเทมปุระของเราอ่ะ
อ่าซึ่งน้ำนี่จะต้องเป็นน้ำแบบไหน
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ซึ่งเหลือนี่เอาไปเอาไปทาได้ไหม
ลองดูไหม
ไม่เอา
ตัวแบบข้นๆเราก็ใส่แบบค่อยๆใส่ทีละนิดเราเราอย่าเพิ่งเทพรวดนะค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับผม
อืม
อันนี้เราจะเป็นแบบแนวข้นๆหน่อย
ผมเห็นว่าเวลาดูเนี่ยต้องถ้าดูอย่างนี้คือยังไง
อ่าใช่นี่นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูตอนนี้อันนี้มันมีความหนืดเว้ยเนี่ย
เออ อืม
มันจะมีความแบบว่าหนืดๆคนให้เข้ากัน ทำไมผู้ช่วยกูดูมันดูทำไม่แข็งแรงเลยเนาะเนี่ยอันนี้เนี่ยคือมันจะมีความนัว
<laughs> อ่าผมเป็นตัวแทนของคนทำอาหารไม่เป็น
ๆอ่าใช่ใช่ใช่เนี่ยตัดตัดออกมาแล้วหนืดๆมันมันไม่ได้หยดติ่งทีเดียวมันมีความติดติดกันอยู่และไออันเนื้อหัวอันนี้จะเป็นแบบแป้งกลางๆน้ำกลางๆไม่เหนียวมากไม่
อืมอืม
ข้นมากอ่าพออันนั้นนะพอแล้ว
อืม อืม
นี่ เอาละนี่นี่มันมันว่ามันหยดหยดมันหยดหยด
อ่าอ่า
มันมีความแตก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 แล้วเอาละอันนี้ได้แล้วมาเราชุบแป้งก่อนเลยขั้นตอนแรก
โอเค
นี่ครับชุบไปอย่างงี้ชุบนี่เอาละเรียบร้อย
โอ้อ่ะใครเก็บ <laughs> ใครเก็บ
คนเก็บครัวไม่ใช่ไม่ใช่ผมด้วย คนเก็บครัวมองอยู่ว่าทำไมทำอย่างนี้
ใครเก็บ
ทำไมทำอย่างนี้
แป้งหายไปแล้วครึ่งถุงเนี่ยเนี่ย
เราเอาเอฟเฟกต์นี่นี่นี่คุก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 อย่างงี้
อ่า อืม
ให้ให้มันแบบเคลือบเคลือบนี่สีมันจะได้สวยเวลาทอดอ่ะมาเราจัดการทอดดีกว่าครับผมเปิด
ครับ
ตะแก๊สก่อนซึ่งเราจะใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อน
อ่ะ
ถ้ามันใกล้สุกหรือเราเปิดไฟแรงไล่น้ำมันออกไป
ครับผม
มันก็จะกรอบยาวนานครับผม
อันนี้ทอดกุ้งเทมปุระกับทอดปลาป่าเนี่ยแตกต่างกันยังไง
ทอดผ้าป่ามันจะมีแบงค์ยี่สิบอะไรล่ะ
<laughs>
อ่ะขั้นตอนแรกนี่จุ่มไปก่อนเลยอ่ะตัวนี้จุ่มจุ่มจุ่มให้ท่วมก่อน
อ่ะผมจุ่มไปนะตัวนี้ก่อนนะ โอเค
จุ่มท่วมก่อนอ่ะจุ่มอ่ะนี่นะ
นี่นะ
ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้
นี่
เอาละความสนุกอยู่ที่ตรงนี้เราจะทำเกล็ดมังกรให้มันท่วมๆก่อน
ไฟเบานะทุกคน
เอาละครับลงไปเลยครับนี่เราทำเกล็ดมังกรนี่นี่วิธีการทำอย่างนี้เลย ลงให้ท่วมๆกระทะนะใจเย็นนะเน่
อ่ะฮะ
เราทำก่อนนี่ให้มันฟูก่อน
โอ้ เฮ้ยสวยมากพี่
แป้งเหรอ
ผมเนี่ยอะไรเนี่ย
รอรอให้แป้งมันเซ็ตตัวก่อนสักครู่หนึ่ง
เราจะรู้ได้ไงมันเซ็ตตัวแล้ว
ประมาณนับในใจประมาณทักสิบ สิบห้าวิ
หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองนี่นับเป็นทหาร
นับนานไปนานไปเราเคลียร์เคลียร์แป้งให้มันมากองกองรวมกัน
อ่าเพื่อที่จะลงแล้วมันจะเกาะกันเลยเหรอครับผม
ใช่ ลงครับผมลงฝั่งนี้นะมึงอย่าลงฝั่งน้ำมันฮาเลยนะ
ลงเลยนะลงเลยนะ
อ่ะลงค่อยๆลงลงไปลงไปอ่า นี่แล้วเราค่อยๆเคลียร์แป้งหรือตัวเกล็ดมังกรเนี่ย
เออ
ลงมานี่ประมาณนี้อ่ะเอานี้เคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เห็นไหม อย่างอย่างที่คิดไหม
อ่าอย่างที่คิดอย่างที่คิดแล้วเดี๋ยวเราเติมเติมแป้งเติมแป้งเพิ่มเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ไปให้มันห่อให้มันห่อ
เป็นอย่างที่คิดไหม มันห่อกุ้งนะ
ให้มันห่อให้มันห่อ
โอเค
กุ้งมันใหญ่วะกุ้งมันแบบ
กุ้งใหญ่ไง
ไม่สนแป้งแล้วอะ
เออ
ได้ได้อยู่เราก็ผมไปผมไปกวาดวิทย์เข้าไปวิทย์เข้าไปจังหวะนี้เราวิทย์ครับผมวิทย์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 เข้าไปอ่ะทุกคน
ครับผม
จะทอดไปสักพักเราต้องใจเย็นๆไฟปานกลางนะค่อยๆโกย
นี่ตอนนี้ขึ้นเป็นเกล็ดแล้วนะพี่ก๊อฟนะ
เออ ค่อยๆเป็นเกล็ดเราต้องใจเย็นๆทำช้าๆห้ามทำแบบใจร้อนอ่ะแต่เราเป็นรุ่นใจร้อนเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเกล็ดเพิ่มเกล็ด
อืม เฮ้ย ใจร้อนยังไงใจร้อนยังไง
อะไรอ่ะ ตกใจหมดกูก็ตกใจด้วยว่าน้ำมันลวกหรือเปล่าผมเพิ่มเกล็ดเข้าไปหน่อยนะ เกล็ดเราต้องเยอะหน่อยวะ น
เพราะกุ้งตัวใหญ่ไงพี่
ี่ เออกุ้งมันตัวใหญ่มันจะไม่เป็นมังกรเราอย่าเพิ่งรีบรอเกล็ดเซตตัวเดี๋ยวเรายกมันไปใส่ในกุ้ง
อ่า
แล้วถ้ามันไม่ติดกันใช่ไหมเราก็เอาไอ้เปียกๆเนี่ยไปเชื่อมเป็นกาว
ทำไง เออ อ่าว่ะ
อ่าไปโกย โกยเข้าไป นี่มันจะเป็นเกล็ดๆไงทุกคนเห็นป่ะเราเอาเอาเกล็ดมามาแปะๆเราเอาแป้งอันเนี้ยลงไปเชื่อมคือแป้งเปียกอะ
อืม
เติมไปเติมเข้าไป นี่นี่นี่เติมเข้าไปมาทุกคนเรียบร้อยแล้วแหละ
ยังใหญ่เลยพี่เอ้ย
มังกรไหม
มังกรเลยนี่
เออเดี๋ยวเสด็จน้ำมันก่อนเออต้องย่อแล้วกูย่อตามทำไม
<laughs>
อ่ะถ้าจะทำให้มันกรอบยิ่งขึ้นเราทิ้งไว้สักห้านาที
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเราทำอีกสองตัวครับผม
ครับผม
เรียบร้อยครับผมกับกุ้งเทมปุระยักษ์เกล็ดมังกร
ว้าว
เป็นยังไง บอกเลยว่ากรอบไหมนี่นี่นี่
โอ้พี่เสียงยังกรอบอ่ะ อืม
อืมคือเอาจริงผมหาวิธีทำให้พวกของทอดเนี่ยมันกรอบเงี้ยหลายวิธีมากๆแต่มาเจอนี่แหละ Tasuko บอกเลยว่ากรอบยาวนานมากๆที่สุดแล้วเนี่ยของทอดที่ดีต้องทอดทิ้งไว้แล้วยังกรอบครับผม
อ่า อืม
อืมเป็นไงยังกรอบเออ
อืมเสียง เสียงเล้าหนึ่งก็ดู
ก่อนที่จะไปกินบอกเลยว่าแป้งทอดกรอบ Tasuko
ครับ
สองรสชาติครับผมเป็น spicy และ original ใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อที่ Shopee Lazada และ ไลน์ Official ครับหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปใกล้บ้านเลยนี่บอกว่าแนะนำลองใช้กันดูนะครับผม
เออ เนี่ยเดี๋ยวเปิดเปิดร้านไก่ทอดเดี๋ยวอันนี้ไปใช้เลย
อ่า ลองดูกินยังไงดีกว่าอันนี้เรามีมันกุ้งเพิ่ม option ด้วยนะ
อ่าฮะ
เราขอกินแบบ original ก่อนไหม
อืมพี่เอ้ย
เรากัดกินไหมผมมันใหญ่มากทุกคน
เอาพี่พี่ซัดก่อนเลยน่ากินมาก
กุ้งยักษ์เกล็ดมังกร โอ้เชี่ย
พี่
มันชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ถ้าร้านพวกบุฟเฟ่ทำอย่างเงี้ย
มันไม่มีใครทำหรอกเอากุ้งนี้มา
<laughs>
อืมเชี่ยเอานะเอานะ
โอ้ย เอาเลยพี่
อือ
หืมเสียง
อือหือ
อืม
กุ้งมันมันเยอะมากเลยมันกลิ่นมันหอม
จริงเหรอ
มันฉ่ำมากเลยอ่ะอืม
เป็นไงอร่อยไหม
เสียงกรอบไหมทางบ้านจะไม่ได้ยิน
เฮ้ย
ให้ฟังอีกรอบ อือหือดีมากเลยว่ะเนี่ยลองกินดู
รสรสแป้งเป็นไงดีไหม
แป้งเนี่ยเขามีความกลมกล่อมเค็มๆนิดๆไม่ได้ปรุงเพราะว่ากุ้งเทมปุระไม่ควรปรุง
เออ เราไม่ได้ปรุงเลยนะ เออ ครับ
ถ้ามากินให้มีรสชาติเพิ่มก็จิ้มน้ำจิ้มเอา
อืมขอตัวนี้นะ
เอาลองดู เอาเหนียวกรอบไปเอาไป ตายใครพาเอากุ้งยักษ์มาทำกันอย่างนี้วะเราเพิ่มมันกุ้งเข้าไป
อืม โอ้โห
เออเข้าไป
โอ้ยชี
เข้าไป โอ้ยโอ้ย หิวแล้ว
อืม
มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้สายเด็กอ้วนเอามันกุ้งนะ
อืม
แปะเข้าไป
โคตรบ้า ไม่เคยกินกุ้งเทมปุระที่อร่อยขนาดนี้เออไม่รู้
เฮ้ย พูดอย่างนี้ทำขายดีกว่าฝากด้วยผมกับแป้งทอดกรอบ Tasuko อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วขอตัวไปจัดการจุ้งก่อนแล้วกันดีมากๆลองไปทำตามกันได้นะครับผมดีนะ
ดี
วู้ฮู้
ดีอิ่มเอม